ทีมแพทย์ในกาซาวิกฤตต้องผ่าตัดโดยไม่มียาชาและยาแก้ปวดเป็นความเร่งร้อนของสถานการณ์ที่เรียกให้มีการกระทำที่ยากลำบากแพทย์ที่ทำงานในโรงพยาบาลในกาซาต้องต่อสู้เพื่อการรักษาผู้ป่วยโดยใช้ทรัพยากรทางการแพทย์ที่มีอยู่อย่างจำกัดพวกเขาต้องผ่าตัดโดยไม่มียาชาและต้องหันหลังกันเองต่อผู้ที่เจ็บป่วยเป็นโรคเรื้อรังและการรักษาบาดแผลที่เน่าเปื่อยโดยใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์อันจำกัด นายแพทย์ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าความทุกข์ทรมานที่ต้องปล่อยให้ผู้ป่วยกรีดร้องเป็นชั่วโมงชั่วโมงพวกเขาต้องรับมือกับสภาวะทางสาธารณสุขในกาซาวิกฤตที่เกินคำบรรยายณปัจจุบันมีโรงพยาบาลในกาซาอยู่ที่ต้องปิดการให้บริการไปแล้วทั้งสิ้น 23 แห่งและมีโรงพยาบาลอีก 12 แห่งที่ให้บริการได้เพียงบางส่วนเท่านั้นและมีโรงพยาบาลอีกหนึ่งแห่งที่ให้บริการได้เพียงน้อยนิดกว่าที่ควรจะเป็น BBC ได้รายงานนะว่าการโจมตีทางอากาศและทรัพยากรที่จำกัดได้ทำให้ระบบที่มีทรัพยากรไม่เพียงพอถูกทำลายให้ดูหมิ่นองค์การอนามัยโลกกล่าวว่าเหตุการณ์นี้เกินคำบรรยายและกลุ่มติดตั้งอาวุธฮามาสได้วางแผนใช้โรงพยาบาลและศูนย์การแพทย์เพื่อดำเนินกิจกรรมอันต่อเนื่อง สำหรับการโจมตีที่ถูกคาดหวังไว้รายงานของ BBC เผยแพร่ว่าในพื้นที่กาซากำลังมีการดำเนินการทำลายโครงสร้างพื้นฐานและอุปกรณ์ของฮามาสและใช้เวลาในการจับกุมกองกำลังติดอาวุธฮามาสโดยกองกำลังป้องกันตนเองของอิสราเอลได้ระบุว่าพวกเขาไม่ได้โจมตีโรงพยาบาลแต่ได้เข้าไปในพื้นที่เฉพาะเพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานและอุปกรณ์ของฮามาส สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลในกาซาถือเป็นภาพที่เข้มข้นและเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของทีมแพทย์และสถานบันทางการแพทย์ในสภาวะที่ขาดแคลนทรัพยากรการมีเตียงที่เพียงพอเป็นปัจจัยที่สำคัญในการรักษาผู้ป่วยโรคเรื้อรังแพทย์ต้องจำเป็นต้องปรับตัวและปฏิบัติงานในสภาพที่ขาดแคลนของทรัพยากรทางการแพทย์ ดร.อันอากาศได้อธิบายถึงความทุกข์ทรมานของการรอเครื่องเตียงที่ไม่เพียงพอและการฟอกไตที่จำเป็นต้องทำลายยอไปและการส่งต่อผู้คนที่มีความจำเป็นในการรักษาอย่างรวดเร็วกลับบ้านโดยไม่มีการบริการทางการแพทย์ให้เพียงพอ แม้ว่าโรงพยาบาลในกาซาจะพยายามอย่างมากในการดูแลผู้ป่วยแต่สภาพภายในโรงพยาบาลกลับเข้าใกล้จุดที่ไม่ยอมรับได้อีกต่อไปความจำเป็นในการรองรับผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังเป็นที่เร่งด่วนโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่สภาวะทางสาธารณสุขเริ่มเป็นวิกฤตนับจากวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีความแตกต่างที่ชัดเจนในการให้บริการของโรงพยาบาลที่มีเพียงบางส่วนสามารถให้บริการได้และมีความจำกัดในทรัพยากร การเห็นแก่ชีวิตกับการเสี่ยงภัยที่เพิ่มขึ้นในสถานการณ์เหล่านี้ผู้หญิงบางคนต้องคลอดลูกในที่ที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์และผู้ที่มีความจำเป็นในการรับการรักษาโดยเร่งด่วนต้องเผชิญกับการเดินทางที่ลำบากและมีเสี่ยงมากในการเผชิญหน้ากับภัยที่อาจเกิดขึ้นในทางเดินของตน สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในโรงพยาบาลในกาซานั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเศร้าใจ แต่มันก็เป็นการตั้งสติและเรียนรู้ว่าต้องร่วมมือกันในการช่วยเหลือผู้ป่วยและระบบสาธารณสุขในที่สุดของเราในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้การสนับสนุนและการช่วยเหลือจากองค์กรระหว่างประเทศและคนทั่วไปจะเป็นเครื่องมืออาจที่มีประสิทธิภาพในการช่วยให้สภาพแวดล้อมทางการแพทย์เป็นไปได้ในขณะที่ต้องรับมือกับทุกอุปสรรคที่เกิดขึ้นในกาซาหรือที่ใดก็ตาม